ครับนี่คือ ไดชาร์จนะฮะของรถ Toyota Revo นะฮะเราถอดออกมาแล้ว นะฮะ ปัญหาของมันก็คือไฟไม่ชาร์จ นะครับติดติดดับดับ นะฮะ เป็นไดชาร์จระบบรุ่นใหม่ๆนะฮะปกติแล้วเราจะเห็น นะครับ สายไฟชาร์จจะมีอยู่2ชุดนะฮะก็คือชุดขั้วบวกตัวนี้นะฮะมาจากแบตเตอรี่ นะครับอีกชุดก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับ ชุดตัวนี้นะฮะเป็นชุดไฟชาร์จนะฮะตัวนี้ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ นะครับปกติแล้วเราจะเห็น ปลั๊กชุดนี้นะฮะจะมี3เส้น4เส้น นะฮะ นะครับ แต่เป็นรถ Toyota Revo นะฮะตัวใหม่ๆนะครับ ระบบไฟฟ้ามันต่างกันกับระบบรุ่นเก่าๆนะฮะ ซึ่งจะเป็นระบบ CAN ระบบ CAN bus นะฮะแต่มันเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะที่มีไฟอยู่เส้นเดียว นะครับเป็นระบบลายระบบลิน นะครับเป็นระบบลิน นะครับ ซึ่ง มันเป็นระบบ ไฟใหม่นะฮะซึ่งมีสายไฟเส้นเดียว นะรถรุ่นใหม่ๆสายไฟไม่เยอะนะครับระบบไฟฟ้าสายไฟไม่เยอะ นะครับที่มันเป็นปัญหาก็คือตัวฟรีตัวนี้นะฮะ มันฟรี นะครับมันไม่หมุนไปทั้งแกน นะฮะ ช่องในเนี่ยมันจะไม่หมุนด้วยนะครับถ้าเราหมุนตัวเนี้ย นะครับเห็นไหม มันจะไม่หมุนนะครับ ขดลวดแม่เหล็กต่างๆมันจะไม่ตัดนะครับ นะฮะ มันจะไม่หมุนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีวิ่งได้หน้าเดียวนะครับ ถอยหลังนี้มันจะฟรี นะฮะแต่ไม่ว่าจะถอยหน้าหรือถอยหลังนะครับมันไม่ทำงาน นะครับตัวนี้ก็ทำมาเพื่อป้องกัน นะครับ รถยนต์ตอนที่ดับเครื่อง นะครับพอดับเครื่องปั๊บเครื่องยนต์มันก็จะบางครั้งมันจะอาจจะวิ่งถอยหลังหน่อยหนึ่งนะฮะ อาจจะถอยหลังหน่อยหนึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ นะครับแต่ระบบไฟรุ่นใหม่นะฮะมันไม่สามารถที่จะพอดับเครื่องแล้วปั๊บเครื่องยนต์ถอยหลังแต่ได นะครับไดชาร์จตัวนี้มันก็จะอยู่นิ่งนะครับ มันจะให้ เดินหน้าไปอย่างเดียวก็คือตัวนี้ทำหน้าที่ไปหน้าอย่างเดียว นะครับพอเครื่องยนต์ดับปั๊บเครื่องยนต์ถอยหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันก็จะฟรีนะครับมันจะไม่ให้สามารถ นะครับ ทำให้ แกนของไดชาร์จตัวนี้หมุนไปได้นะครับระบบไฟก็จะไม่ย้อนกลับ นะฮะไม่ย้อนกลับ นะครับ นี่คือ 99 นะครับคร่าวๆในเรื่องของระบบ ไฟชาร์จนะครับ ที่พื้นฐานช่างต้องรู้ นะครับ รู้ไม่ลึกแต่ก็ต้องรู้บ้างนะครับ บางครั้งไม่จำเป็นต้องรู้ลึก นะครับ แต่ให้เรารู้หลักการการทำงาน นะครับ ระบบรถยนต์ที่ทำไมที่เขาสร้างมาเป็นแบบนี้ นะครับทำไมเขาสร้างมาแบบนี้เหตุผลอะไรที่เขาสร้างมาแบบนี้ สายไฟสองเส้นสามเส้นมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ช่างต้องรู้บ้างพื้นฐานต้องรู้บ้างนะครับ